สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูโบอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูโบจะมาสอนในเรื่องหน่วยเมืองไทยที่รักนะคะ ในเรื่องหน่วยเมืองไทยที่รักเนี่ย วันนี้ครูโบจะมาสอนเรื่องของธงชาติไทย เอกลักษณ์ของเมืองไทย โดยธงชาติไทยเนี่ย จะมีกี่สีคะเด็กๆ ช่วยคุณครูโบนับหน่อย หนึ่ง สอง สาม มีกี่สีคะ มีสามสี มีทั้งหมดกี่แถบคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมดห้าแถบ แต่แต่ละสีมีสีอะไรบ้าง และมีความหมายว่ายังไง ไปฟังครูโบกันนะคะ สีที่หนึ่ง สีแดง หมายถึงชาติ หมายถึงประชาชนทุกคนที่อยู่ในประเทศชาติก็คืออยู่ในประเทศไทยของพวกเราเนี่ย ต่อไปสีขาว หมายถึงศาสนา ความบริสุทธิ์ของศาสนา และก็ศาสนาทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ต่อไปเนี่ย สีน้ำเงิน สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทย ประเทศไทยของเราเนี่ยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ธงชาติไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ โดยคำว่าไตรเนี่ยหมายถึงสามและคำว่ารงค์เนี่ยหมายถึงสี รวมกันว่าธงสามสี ธงชาติไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะเด็กๆ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์นะคะ ต่อไปครูโบจะมาสอนในเรื่องของเอกลักษณ์ของเมืองไทย เอกลักษณ์ของเมืองไทยมีอะไรบ้าง เด็กๆรู้ไหมเอ่ย เด็กสองคนเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่กันคะเด็กๆ การไหว้เด็กสองคนนี้กำลังไหว้อยู่นะคะ ก็คือเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอาวุโสกว่าเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็น พี่ พ่อ แม่ คุณครู ปู่ ย่า ตายาย เด็กๆก็จะ ก็จะต้องแสดงความเคารพด้วยการไหว้นะคะ ต่อไปเอกลักษณ์ของเมืองไทยอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการยิ้ม เด็กๆจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสต่อบุคคลที่เด็กๆรู้จักหรือว่าไม่รู้จักก็ตาม ถ้า คนแปลกหน้ายิ้มให้เด็กๆ เด็กๆจะต้องยิ้มกลับให้เขาด้วยไหมคะ เด็กๆจะต้องยิ้มกลับให้เขาด้วย เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่ได้รับขนานนามว่าเป็นเมืองที่สยามเมืองยิ้ม เพราะว่าคนในเมืองไทยเนี่ย ยิ้มสวย ดังนั้นเด็กๆจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ วันนี้เนี่ย ครูโบก็ขอขอบคุณผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจจนจบ เดี๋ยวมาพบ กับครูโบในคลิปต่อไปนะคะ ว่าครูโบน่ะจะสอนในเรื่องอะไร วันนี้ครูโบขอขอบคุณค่ะ